วิถีชีวิตของผู้ที่เป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม จะนำหลักธรรมคำสอนที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งถือเป็นธรรมนูญชีวิตที่มีความสำคัญและผูกพันกับพี่น้องมุสลิมทุกแห่งบนโลก นำมาเป็นบริบทและแนวทางในการประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم คัมภีร์อัลกุรอาน หรือที่หลายๆคนเรียกว่าโกราน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มีทั้งหมด หกพันสองร้อยสามสิบหก โองการ มี หนึ่งร้อยสิบสี่ บท และมี สามสิบ ยุซุ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถูกประทานมาให้ท่านศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว จวบจนปัจจุบันนี้ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่มีการสังคายนา พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมีเพียงเล่มเดียว แต่มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาษา ซึ่งหนึ่งในนั้นมีการแปลเป็นภาษาไทยด้วย พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น จะบอกถึงนิติบัญญัติหรือหลักนิติศาสตร์ของศาสนาในการที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก ดังนั้นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม เพราะจะต้องนำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นไปใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ เป็นคำสั่งที่ชัดเจนว่าในการปฏิบัติศาสนกิจหรือที่เราเรียกว่าละหมาดนั้น จำเป็นจะต้องนำ บท หรืออายะห์ของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นผูกพันกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น จำเป็นต้องเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆเราจึงเห็นบรรดาเด็กเล็กๆนั้น จำเป็นจะต้องศึกษาอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มีการสอนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มีหลักการของศาสนาที่บอกว่าผู้ที่ประเสริฐยิ่งที่สุดคือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานและผู้ที่สอนอัลกุรอาน ดังนั้นชีวิตของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกทุกคนนั้นจึงจำเป็นจะต้องผูกพันอยู่กับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพราะเป็นสิ่งที่จะต้องมาใช้หรือเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งกลับไปสู่พระผู้เป็นเจ้า
ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามไม่สามารถแยกระหว่างคัมภีร์อัลกุรอานกับการดำเนินชีวิตออกจากกันได้ การส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามได้ศึกษาเรียนรู้และอ่านคัมภีร์อัลกุรอานจึงถือเป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาให้ประชาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำพาซึ่งความดีงามมาสู่สังคมได้เป็นอย่างดี